ด่วนศาลอนุมัติออกหมายจับกฤษอนงค์ 2 ข้อหา ตำรวจจ่อค้นบ้านพักอีก 2 แห่ง วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ รายงานข่าวแจ้งว่า ภายหลังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พันตำรวจเอกมิ่งมนตรีสิริพงศ์ผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวน จะนำหลักฐานและคำให้การของพยานในคดีทั้งหมด เข้ายื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เพื่อขออนุมัติการออกหมายจับนางสาวกฤษอนงค์หรือเจ๊พัดในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ และเป็นตัวกลางเรียกรับสินบน จากการกรณีแอบอ้างเรียกเงินจากกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่าย The icon ล่าสุดครับมีรายงานข่าวแจ้งว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้พิจารณาจากพยานหลักฐานแล้วเห็นว่านางสาวกฤษอนงค์มีพฤติกรรมกระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาจริง จึงเห็นควรให้ออกหมายจับในความผิดดังกล่าวจำนวน 2 ข้อหาด้วยกันครับ นอกจากนี้ครับพนักงานสอบสวนอีกส่วนหนึ่งยังเดินทางไปยังศาลอาญารัชดา เพื่อขออนุมัติออกหมายค้นบ้านพักของนางสาวกฤษอนงค์ในพื้นที่กทมและจังหวัดปทุมธานีอีกด้วย เพื่อเตรียมนำกำลังเข้าตรวจค้นจับกุมต่อไปครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดๆจากเรานะครับ